เอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านโบ๊ทเซอร์วิสนะครับ วันนี้ก็จะมาวัด พันเซอร์คอยล์นะครับ ค่าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ของของฟีโน่จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวมาทำการวัดกันเลยนะครับ สายนี้เข้า ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ของเส้นสี เขียวขาวกับ สีขาวแดงนะครับ เนี่ยเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับ ของฟีโน่นะครับ อันนี้ค่า K โอห์มจะตั้งไว้อยู่ที่ สองพัน K นะครับผมตัวนี้คือตัวนี้ครับ สองพัน K โอห์ม กล้องกล้องมันไม่ซูมอ่ะ อ่ะ
แค่นี้รู้รู้เรื่องแล้ว
โอเค เดี๋ยวมาวัดมาวัดกันเลยนะครับเจวิธีวัดนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ นะครับผม อ่าแล้วเราไปดูที่ค่าครับ ค่าของ พันเซอร์คอยล์ของฟีโน่นะครับ จะเดิมๆจากโรงงานนะครับ จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปด K โอห์มนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม <laughs> ขอบคุณครับ หลังจากที่วัด พันเซอร์คอยล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาสตาร์ท ให้ดูกันนะครับผม โอเคครับ นี่คือใช้ได้ปกตินะครับผม หลังจากที่ทำการวัดดูแล้วนะครับ